ลีลาวดี
สวัสดีครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการลีลาวดีครับกับผมโอเอธนพลแท่งเพชรครับรายการดีๆที่ใครก็ตามแต่ที่รักและห่วงใยอยากจะดูแลสุขภาพให้ดีนี่พลาดไม่ได้เลยจริงๆนะครับเพราะในแต่ละวันเนี่ยเราจะมีผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยมาแนะนำกันรวมไปถึงประสบการณ์จริงจากผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆเนี่ยนะครับมาถ่ายทอดประสบการณ์ว่าเอ๊ะเขาใช้ผลิตภัณฑ์ไปแล้วเนี่ยมีผลลัพธ์เป็นอย่างไรนะครับวันนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียวแต่ที่แน่ๆเนี่ยอยู่ข้างๆผมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านคือผู้เชี่ยวชาญนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลีลา นั่นก็คือคุณธนัทเหลืองไพศาลกุลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะขออนุญาตเรียกอาจารย์ธนัทแล้วกันเนาะนะครับอ่ะอาจารย์ครับ
ครับผม
หลายๆคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ส่งข้อซักถามเนี่ยมาถามกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวว่า
ครับผม ครับผม
หลังจากที่ได้รู้จักผลิตภัณฑ์ลีลาวดีตัวนี้แล้วนะครับปรากฏว่าไอ้ปัญหาต่างๆหลายอย่างเลยทีเดียวที่เกี่ยวข้องกับร่างกายสุขภาพของเขาเนี่ยกลับมาดีขึ้น
ครับ ครับผม ครับ ครับ ครับผม
ก็เลยอยากจะรู้ว่าเฮ้ยไอ้ลีลาวดีเนี่ย
ช่วย
มันมีต้นกำเนิดก่อเกิดมาได้อย่างไรอันนี้อาจารย์หมอจะเล่าให้ฟังได้ไหมเอ่ย
คือ คือเราต้องย้อนยุคไปอดีตอ่ะ
โอ้นี่ตั้งแต่อดีตเลยทีเดียว
ใช่ฮะคือคือถามว่าในอดีตทำไมคนถึงไม่เป็นโรค
นะครับยังไง
เพราะเขากินข้าวกับผลไม้
อือฮึ อ๋อพวกคือธรรมชาติจริงๆว่าอย่างนั้นครับผม
ถูกต้องฮะ ทีนี้เราก็ต้องเข้าใจอีกว่าใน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 โลกนี้
อือฮึ
ผลไม้ที่มากที่สุดคือเอเชีย
อ้าวโอ้แน่นอนโดยเฉพาะประเทศไทยของเรานี่ก็เยอะเหมือนกันนะฮะอ่าฮะ
แน่นอนนะฮะไทยนี่คือส่งออกค่อนข้างเยอะ
ใช่
นะฮะ
หลายๆพื้นที่ของเราเขาเรียกว่าเป็นอู่ข้าวอู่น้ำ
ถูกต้อง ถูกต้องนี่คือที่มาของลีลาวดี
อือฮึครับ ครับผม
ครับ เพราะวันนี้เนี่ยนะฮะ เราเห็นว่าเมื่อผลไม้เนี่ย คือถามว่ามีประโยชน์ แต่คนส่วนใหญ่ชอบทานผลไม้สุก
อ่ะใช่โอ้แหมแน่นอนอยู่แล้วอย่างผม
เพราะมันอร่อย
ถ้าเป็นมะม่วงเนี่ยผมก็ต้องทานมะม่วงสุกแน่นอนอร่อยอ่าฮะ
สุก ถูก เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่อยู่ในลีลาวดีคือผลไม้ดิบ
อ้าว
บวกกับสมุนไพร
แล้วทำไมไม่เอาสุกมาล่ะฮะอาจารย์
คือสุกเนี่ยมันก็คือให้ในเรื่องของพลังงาน ถูกไหมฮะในเรื่องของจะหนักไปในเรื่องของพลังงานแต่ผลไม้ดิบเนี่ยจะมีเอนไซม์
อือฮึ ครับ อ๋อคือไอ้ผลไม้สุกกับดิบนี่จะต่างกันก็คือตรงที่เอนไซม์ถ้าดิบนี่เอนไซม์จะเยอะ
ต่างกันครับ ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้าสุกนี่จะเป็นกลูโคสนะ
ถ้าสุกนี่เอนไซม์จะลดลง
เป็นพวกน้ำตาลที่จะไปเป็นพลังงาน
จะเป็นกลุ่มอ๋อ ก็เลยต้องเป็นดิบแทน
ต้องเป็นดิบฮะนี่ปัญหาว่าจะกินผลไม้ดิบๆเป็นกิโล
อือฮึครับผม
สองสามกิโล ห้ากิโลยังไง
จะไหวไหม
ยังไง
เออจะไหวหรือเปล่านะฮะถ้าให้ผมจินตนาการคือกินมะม่วงเปรี้ยว
ถูก แล้วไม่ได้กินอย่างเดียวฮะ กินทั้งหมด สิบสี่ อย่าง
ๆโอ้โห
ในหนึ่งวัน
ในหนึ่งวันด้วย
ถูก
โอเคผมยอมแพ้ ไม่ทานอย่างไงก็ได้แล้วอะไรที่จะแบบเออง่ายง่ายกว่านั้น
ถูกต้อง เขาก็เลยคิดวิธีการว่าทำยังไงเนี่ยถึงจะคงคุณค่าของเอนไซม์ในผลไม้ดิบเนี่ย
อือฮึ ครับ
ให้มาบรรจุในขวดได้ นี่คือวิธีการซึ่งถือว่าเป็นเป็นโน้ตฮาวของเราเองเลย
อื ม อีกหนึ่งอย่างที่ต้องคิดค้นต่อไป
ถูกต้อง
คือตอนแรกนี้เราต้องมาดูก่อน
ครับ
ว่าเออเอนไซม์มีเยอะที่ไหน
ถูกต้อง
เอนไซม์ที่ดีต่อสุขภาพด้วยนะ
ถูกต้อง
คือมีเยอะที่ไหนคือผลไม้ดิบ
ถูกต้อง
แต่พอเห็นปุ๊บเอาละสิ จะเอามันออกมายังไง ก็ต้องมานั่งคิดอีก
ถูกต้อง ถูกต้อง
สุดท้ายก็คิดได้
ก็คือกระบวนการผลิตนะฮะ
อ่าฮะ เห็นบอกว่ามีกระบวนการผลิตที่แบบไม่เหมือนใครด้วย
นี่กับ ไม่เหมือนใครฮะคือวันนี้ในกระบวนการผลิตของสินค้าที่ว่าโฆษณาเยอะแยะมากมายจะเน้นคำว่านาโน
ยังไงครับ ครับ อ่านาโนคือแบบอะไรที่เล็กๆอ่าฮะครับ
ถูกต้อง ถูกต้องเพื่อให้เป็นโมเลกุลเล็กแต่คำว่าเล็กเนี่ยมันมีเชิงซ้อนเชิงเดี่ยววันนี้เรามาคุยกันว่าวิธีการสกัดเนี่ยสมมุติว่ามะม่วงหนึ่งลูก
ครับ ครับ
นะฮะเราเอามาเข้ากระบวนการผลิตจากหนึ่งลูกเนี่ยจะเหลือคือ
กระบวนการตัวนี้ ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะเหลือแค่ห้าเปอร์เซ็นต์
อ่าร้อยเปอร์เซ็นต์ หายไปเก้าสิบห้านี่คือเกือบร้อยเลยนะฮะ
ฮะแล้วก็เป็นผง
กิโลหนึ่งนี่ยังไม่ถึงครึ่งขีดเลยนะอือฮึ
ถูกทีนี้ทีนี้กระบวนการทำเนี่ยต้องอยู่ในความเย็นก็คือติดลบยี่สิบองศา
อ๋อนี่ต้องไปอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นขนาดนั้นเลยทีเดียว
ถูกต้องฮะ
ต้องลบยี่สิบองศาเท่านั้น
ถูกต้อง
ครับ
ครับมันจะมีท่อที่ยาว
อือฮึ
ประมาณสิบเมตร
อ๋อคือให้ความเย็นไปตัวนี้ไปอ่าฮะครับผม
ถูกต้องเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ที่ว่าเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นผงนะฮะก่อนที่จะมาใส่ขวดเนี่ยต้องไปรวมกับน้ำที่มีออกซิเจนคือเป็นน้ำที่มีค่า
ครับ
ที ดี เอส นะฮะ
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง
ไอ้คือค่า ที ดี เอส นี่คือ
คือการวัดโมเลกุลของน้ำ
คือ ว่ามันเล็กขนาดไหน
ว่ามันเล็กขนาดไหน
ศูนย์จุดนับศูนย์นะฮะศูนย์ศูนย์หนึ่งโอ้โห
หนึ่ง ไมครอน
นี่เล็กมากเลยทีเดียว
ถูกต้องนะฮะ
อ่าฮะ
ฮะนี่คือกระบวนการ
คือทำไมมันต้องเล็กเยอะขนาดนั้นนะฮะ
เพื่อเข้าสู่เซลล์ได้ไวไวขึ้นไม่ต้องไปผ่านกระบวนการย่อยสลาย
อ๋อช่วยในการดูดซึม อืม
เหมือนเรากินน้ำนะฮะวันนี้ถ้าเรากินน้ำประปาที่มีโลหะหนักกับกินน้ำฝนต่างกันแล้วนะฮะ
ครับ อือฮึ อ๋ออ่าครับ
กินน้ำฝนที่มีสิ่งปนเปื้อนกับน้ำ
ครับ
อาร์ โอ ที่ออกมาจากเครื่องก็ต่างกัน
ก็ดูดซึมแร่ธาตุได้เต็มที่
ถูกต้องฮะ
แต่อย่างอื่นถ้ามันสกปรกก็สามารถดูดซึมสิ่งสกปรกได้เต็มที่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง ฮะนี่คือก่อนจะมาอยู่ในขวดเนี่ยนะฮะ
คือต้องเอามา mix mix รวมกันก่อน
นี่ รวมกันก่อนแล้วผ่านฟิลเตอร์อีกขั้นตอนหนึ่ง
อือฮึ กรองอีกไอ้ฟิลเตอร์ที่กรองอีกชั้นหนึ่ง
ถูกต้อง เล็กมาก
โอ้โห
ฮะ
ว่าเล็กแล้วเล็กลงไปอีกนะฮะ
ถูกต้อง
ก่อนที่จะมาอยู่ในขวดใบนี้ได้อือฮึ
ถูกฮะนี่ในขวดก็ต้องเป็นขวดแก้วเป็นขวดแก้ว
ฮะ ทำไมล่ะฮะมันมันแตกต่างยังไง
เพราะคือหนึ่งฆ่าเชื้อได้กับสองสิ่งที่มันบล็อกอยู่เนี่ยถ้ากับขวดพลาสติกซึ่งเราทำมาเนี่ย
ครับ
มันมีความแตกต่างเพราะนั้นสินค้าอะไรก็แล้วแต่ที่เขาบอกว่าช่วยนู่นช่วยนี่ช่วยนั่นแต่มาอยู่ในขวดพลาสติกลองหลับตานึกภาพดูฮะว่าพลาสติกก่อนจะมาเป็นขวดทำวิธีการยังไง
ก็คือใช้ความร้อนเป่า
ถูกต้อง
อ๋อโอเคมิหน้าผมนึกออกแล้ว เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาจะแนะนำเลยโดยเฉพาะใครที่แบบอนุมูลอิสระจะเกิดขึ้น
ถูกต้อง ถูกต้อง
จากไอ้ขวดพลาสติกที่
ถูกต้อง
ใส่น้ำของเราเนี่ยอยู่บนรถ
ถูกต้อง
ถึงแม้จะไม่เปิดขวดกินแต่พอเจอความร้อนปุ๊บมันจะปล่อยสารที่เป็นพิษต่อร่างกายออกมาอ๋อ
ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้อง
อันนี้ก็เลยตัดขวดพลาสติกทิ้งไป
ถูกต้องใช้ขวดแก้ว
เป็นขวดแก้วที่ทำความสะอาดได้
ฮะ และจุกที่ปิดอีกฮะ
ยังไม่หมดครับ
จุกฮะจุกที่ปิดอีก
มีไหมมีตัวอย่างไหมจุกที่ปิดเป็นยังไงครับ
ครับครับ ฮะจะมีความแตกต่าง
เพราะอันนี้นี่ซีลไว้อย่างดีเลย
จะมีความแตกต่าง
เพราะถ้าแกะแล้วนี่ไม่ไม่รอดผมแน่นะครับขวดนี้นะครับ ดังนั้นทีมงานต้องเร่งหาจุกขวดมาให้ผมดูด่วนๆเออเอามาแล้วด้วยความรวดเร็ว
<laughs> ฮะ <laughs> นี่คือความแตกต่างฮะ
นี่แสดงว่ากลัวผมแกะกินจริงๆนะครับ
<laughs> ฮะ
คือ อ๋อนี่เอาทีมงานนี้แกะมาให้เรียบร้อย
ครับเนี่ยฮะครับ
จริงๆแล้วแกะออกมานี่อือหือ
เนี่ยฮะจุกไม่ใช่จุกธรรมดา ครับ
ยังไงฮะตัวนี้มันมันแตกต่างยังไง
ปกติถ้าเป็นสิ่งก็จะเป็นเป็นจุกกล็อกแต่นี่คือมันเป็นจุกนำเข้ามาเลยฮะ
อ๋อผมนึกออกแล้วอย่างเวลาพวกเป็นไวน์ต่างๆที่ใช้ไม้คล็อก
ครับ ครับ
จะมีรา
ถูกต้องฮะ
อันนี้คือไม่มี
ไม่มีฮะ
อืม
ฮะ
ใส่ใจแม้กระทั่งขวดแล้วก็จุกเลยทีเดียว
ถูกต้องไม่ได้หมดแค่นั้นครับผม
ไม่ไม่แค่นั้น นี่อยู่ตรงนี้เลย
ฮะ
แพ็กเกจจิ้งเขาครับพี่น้องครับ
ก็รถตกตึกสี่ชั้นไม่แตก
ใครที่สั่งไป คือถนอมคุณค่าไว้ได้ดีจริงๆเลยทีเดียว
ถูกต้อง ฮะ
เปิดออกมาจะมีขวดวันนี้แล้วแถมแก้วให้ด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ถูกต้องฮะ
อือหือ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เขาบอกว่าเอนไซม์หรืออะไรต่างๆที่ถ้ามันอยู่ท้ายรถแล้วมันเกิดความร้อนมากๆเพี้ยนหมดฮะ
อ่า อ๋อนี่คือที่ทำหนาแบบนี้คือป้องกันความร้อนที่จะเข้าไปด้วย
ส่วนหนึ่งครับส่วนหนึ่ง
อ๋อครับผม
ฮะ
ชัดเจนมากๆเลยทีเดียวอาจารย์
ครับ ฮะ
เขาเรียกว่ากว่าจะมาถึงมือผู้บริโภคเนี่ยผ่านการกลั่นกรองแล้วก็
ฮะ
คิดทบทวนว่าโอ้วิธีการต่างๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวจนมาเป็นลีลาวดีนั่นเองนะครับ
ฮะ ใช่ครับ ถูกต้องและกระบวนการสกัดเย็นเนี่ยก็คือต้องใช้เวลาสามนาที
ครับ ยังไม่หมด
ยังไม่หมดฮะ
ไอ้ที่ว่าท่อสิบเมตรแล้วนี่ยังต้องสามคือแสดงว่า จะต้องผ่านท่อทั้งหมดสิบเมตรเนี่ย
ลดลบลบยี่สิบองศาใช่
ตั้งแต่ต้นจนจบ ใช้เวลาสามนาทีเกินนั้นก็ไม่ได้ด้วย
สามนาที ทิ้งหมดเลยฮะ
ทำไมอะฮะอาจารย์
เพราะมันไม่ได้เกิดคุณค่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์ในในตามที่เราต้องการให้สังเกตเนี่ยคนจีนคนญี่ปุ่นเนี่ย
อือฮึครับ
เวลาเขาชงชาเนี่ยเขาจะมีตัวที่ชงพอใส่เสร็จก็จะ ยกออกคือไม่ได้แช่ทิ้งไว้
อ๋อโอ้ทำไมทำไมอันนี้อันอันนี้มันจะแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างกันมากครับเพราะถ้าเกิดเราแช่ทิ้งไว้เนี่ยมันจะทำให้เราท้องผูก
ครับ
แต่ถ้าเราชงแล้วก็เดี๋ยว
คือถ้านานเกินไปใช่ไหมฮะ
อ่านานเกินไปแต่ถ้าเกิดว่าเราชงภายในสามนาทีปุ๊บมันจะเกิด
อืม
antioxidant ก็คือต่อต้านอนุมูลอิสระ
อ๋อนี่ทำการวิจัยมาเรียบร้อย
ถูกต้อง
แม้กระทั่งจำนวนเวลา
ถูกต้อง
ที่จะผ่านไอ้ท่อเย็นๆลบยี่สิบองศาเนี่ย
ถูกต้องน้อยกว่าสามนาทีก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้ด้วย
ถูกต้องฮะ
ต้องสามนาทีอย่างเดียว
สามนาทีเกินไปก็ต้องทิ้งหมดเลยในล็อตนั้น
โอ้โหเขาเรียกว่าสุดยอดมากๆมีหน้าล่ะผมถึงเห็นแบบโอ้โหใส่ใจมากๆไม่ว่าจะเป็น
ครับ ใช่เพราะนั้น
ขวดต่างๆเพราะว่าถ้าทำออกมาดีๆแล้ว
ใช่
เราเอาไปใส่ในบรรจุภัณฑ์ที่เก็บคุณค่ามันไม่ดีปุ๊บโอ้โหทุกสิ่งที่ทำมานี่สูญเปล่าเลย
ครับ ก็ไม่ได้อีกฮะคือทุกอย่างก็คือเคสจะไม่มีคนกินก็เหมือนกับสินค้าทั่วไปในท้องตลาดที่ไม่มีความแตกต่าง
อือฮึ
นอกเหนือจากนี้วันนี้เรายังมีมาตรฐานในเรื่องของอย.นะฮะฮาลาล
ครับ อ๋อ
ซึ่งอิสลามทานได้ก็คือไม่มีแอลกอฮอล์และที่สำคัญก็คือในเรื่องของเกี่ยวกับมาตรฐาน
ครับผม
จี เอ็ม พี ก็คือกระบวนการผลิตที่มีความปลอดภัยความปลอดภัยนี้ก็คือเริ่มจากการเพาะปลูก
อือฮึ ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ผลไม้ทุกชนิดในพื้นที่หนึ่งหกพันสองร้อยไร่ฮะอยู่ในดินแดนที่
ครับ
ยูเนสโกให้การรับรองว่าเป็นพื้นที่อุดมสมบูรณ์ก็คือทุ่งใหญ่นเรศวร
อืม ครับ แหมฟังสรรพคุณแบบนี้แล้วเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับผมไม่ลอง
ครับ
ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วเพราะมันอยู่ตรงหน้าผมขนาดนี้
ครับ ถูกต้องฮะลองชิมได้ฮะ
อาจารย์ผมขออนุญาตลองชิมได้ไหมฮะ
สิบปากว่าไม่เท่ามือชิม
ถูกต้องครับ
ครับผม
<laughs> ทันทีเลยนะ
คือรสชาติมันจะอร่อยคือบอกได้เลยว่าอร่อย
คุณผู้ชมแค่แค่แบบดึงออกมานี่กลิ่นนี่
ครับ ฮะ
ทะลักออกมาเลยทีเดียวนะครับหอมมาก
ใช่ กลิ่นจะหอม
ดูกลิ่นนี้ ผมคุ้นๆมากเลยมันเป็นกลิ่นน้ำแอปเปิ้ล
กลิ่นจะหอม ใช่ครับ
อ่าฮะครับเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบน้ำแอปเปิ้ลมาก
เพราะตัวนี้จะมีแอปเปิลเขียวที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้สูงที่สุด
ไอ้นี่สีก็สีคล้ายกับน้ำแอปเปิลด้วยเหมือนกันนะฮะแล้วก็กลิ่นเนี่ยคล้ายๆกันด้วย
ครับผมแต่รสชาติอร่อยมากครับ เป็นไงครับ
อือฮึ มันเย็นได้ใจนะครับ
เวลาเราเราแกะทานปุ๊บเนี่ยถ้าให้อร่อยเนี่ยคือแช่ตู้เย็น
ครับ
เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่แช่เนื่องจากว่าสิ่งที่อยู่ข้างในเนี่ยเป็นเอนไซม์นะฮะ
อืม ครับ
เพราะถ้าเกิดเราเปิดมาปุ๊บเนี่ย เชื้อจะเข้าละเพราะนั้นวิธีการถนอมที่ดีที่สุดคือต้องใส่ตู้เย็น
เปิดปุ๊บ เทเสร็จเรียบร้อยเอาใส่ตู้เย็นไว้
ทาน ก็ใส่ตู้เย็นครับรสชาติก็จะอร่อย
เขาเรียกว่าจะคงคุณค่าเอนไซม์ได้อย่างเต็มที่อีกเหมือนเดิมนะครับอ่ะดังนั้นใครที่ทานอยู่แล้วอาจจะยังไม่ทราบเทคนิคนี้
ถูกต้องครับ ถูกต้อง ครับผม
เปิดดื่มปุ๊บแล้วทานแช่ตู้เย็นไว้
ครับ อร่อยครับ
นะทานได้ทั้งครอบครัวเลยทีเดียวรสชาติสุดยอดมาก
ครับผม
แต่อาจารย์
ครับผม
ช่วงหน้า
ครับ
จะมีหนึ่งแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรา
ครับ
ซึ่งเป็นแขกรับเชิญที่ได้ทานก่อนผมแล้วว่า
ครับผม
และเป็นคนที่เขาเรียกว่า ปัญหาต่างๆที่เคยมีเนี่ยหายไปหมดเลย
ครับ
แต่ว่าจะเป็นใคร
ครับ
และก็คนคนนี้เขาจะมีปัญหาเหมือนกับคุณผู้ชมหรือเปล่าเนี่ยต้องติดตามให้ได้
ครับ
ช่วงหน้า